เป็นธรรมดาของมนุษย์นะที่มีอัตตาตัวตนอยู่ต้องการที่อะไรที่มันหลากหลายเพื่อให้ได้สนองตัวอัตตาของเราให้มีที่อยู่เพราะปัญหาใหญ่คือเรื่อง อัตตาของเราเนี่ยดังนั้นถ้าหากเรารู้ถึงรากถึงรูทมันแล้วเนี่ย เราก็จะพยายามจุดนี้จุดเดียวเรื่องอัตตาเรื่องอนัตตาเป็นเป็นหลักของเรื่องในการที่จะถ่ายถอนความทุกข์และเหตุของทุกข์ให้หมดเนี่ยเราต้องเข้ามาถึงรากถึงรูทของมันมนุษย์สัตว์ทั้งหลายมีตัวนี้แหละมีตัวอัตตานี่แหละเป็นรากเป็นรูทที่ลึกที่สุดเลยเราจำเป็นจะต้องรู้จัก ถอนดังนั้นการรู้จักรูปนามก็คือรู้จักอัตตาของตัวเองก่อนนะเพราะมันเป็นด่านแรกเลยที่ว่าถ้าหากรู้จัก ตัว รูปนามแล้วเนี่ยมันก็จะถอนตัวอัตตาออกได้ถ้าไม่รู้จักรูปนามไม่มีทางนะ ไม่มีทางจะถอนได้ถึงแม้เรารู้ทั้งรู้ว่าไอ้ตัวตนของเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้านะแต่เราก็ยัง ถอนไม่ได้อยู่ดี ไม่สามารถจะถอนความยึดถือในรูปในนามนี้ว่าเป็นตัวตนของเราดังนั้นเองเราจะเข้าถึงรากมันได้อย่างไร ว่ารู้จักรูปนามยกมืออย่างเงี้ย ให้รู้จักรูปนามแล้วไม่เกี่ยวข้องอัตตาอนัตตาตรงไหนอ่ะเพื่อจะกลับมาเห็นว่าตัวรูปนามของเราจริงๆแล้วเนี่ยให้ท่านมาเห็นว่ามัน มันคืออะไร อ่ามันคือกองของอะไร กองของอนิจจังใช่ไหม กองของทุกขัง กองของอนัตตาทั้งๆที่รู้อ่ะนะท่องได้ขึ้นจิตขึ้นใจทั้งๆที่รู้ว่าเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่เราก็ยังไปเห็นว่ามันเป็นสุขเป็นอัตตาและเป็นของที่เที่ยงเช่นเวลาเราป่วยเราก็ไม่อยากจะให้มันป่วย เวลามันตายเราก็ไม่อยากจะตายหาทางเยียวยารักษาตัวเองขนาดหนักเพื่อจะให้มันยั่งยืนเพื่อจะให้ไม่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตาย แต่ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงของมันก็ไม่ใช่หมายความเราจะวิ่งไปหาอนิจจังทุกขังอนัตตาหมายก็ยอมรับความเป็นจริงของมันแล้วก็ไม่ทุกข์กับมันไม่ทุกข์กับมันแต่ว่าไม่ใช่ปล่อยให้มันไปตามยถากรรมก็ไม่ใช่นะโอ้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าไปเยียวยารักษามาเลยอย่างเงี้ยถูกไหมก็ไม่ใช่อีกพระพุทธเจ้าตรัสว่าไงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตายไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงเจริญสติให้ถึงพร้อมนี่ท่านบอกว่าเตรียมตัวสติตัวปัญญาใช้มัน ใช้อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ปฏิเสธไม่ได้ยอมรับแต่ใช้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะ เพราะว่าสันตติคือความต่อเนื่องไปบางอนิจจังเราก็ไม่เห็นอนิจจังเพราะเราเห็นว่ามันคงที่มันต่อเนื่องตลอดใช่ไหมให้เจริญอนิจจังอนิจจสัญญาเพื่อตัดอะไรตัดความสำคัญมั่นหมายว่าเที่ยงนี่แหละที่มันต่อเนื่องเป็นสันตติเนี่ยก็ไม่เห็นรูปนามเนี่ยมันก็ยากในการที่จะดูอนิจจังได้ตลอดนะมันก็จะไปดูเรื่องอื่นนะเราหันไปหาเรื่องอื่นหาไปสนุกเรื่องอื่นหันไปดูหนังสือไปดูโทรทัศน์ไปทำงานเพื่อที่จะหนีความจริงอันนี้ หนีไม่พ้นนะหาทางไปเรื่อยๆนะเพื่อที่จะหนีความจริงแต่พระพุทธเจ้าบอกต้องกลับมากลับมาดูกลับมาศึกษาทำความเข้าใจมันจนกระทั่งว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในนี้เป็นเพื่อนกันเมื่อไหร่ นั่นแหละมันถึงจะหยุดแสวงหา ไอ้การที่จิตของเราที่มันไปแสวงหาภพไม่เข้ามาดูอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวนี้ตรงที่มันไปแสวงหาภพใหม่ตรงนั้นแหละเรียกว่ามันสร้างอัตตา คือไปสร้างภพสร้างชาติดังนั้นมีทางเดียวก็คือจะต้องเจริญสติปัญญาให้เกิดขึ้นให้เห็นความจริงตรงนี้ให้ชัดๆจนกระทั่งจิตของเราไปคุ้นว่าอันนี้คือก้อนแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ก้อนของเราไม่ใช่ตัวตนของเราต้องเห็นกันขนาดนั้นนั่นแหละจำขึ้นจิตขึ้นใจ ในที่สุดพอเราเห็นว่าร่างกายชีวิตนี้คือก้อนแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาความสำคัญมั่นหมาย อุปาทานมันก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆตรงนั้นคือตัดรากตัดรูทของอัตตา